สวัสดีครับ ก็เจอผมอีกแล้วครับ วันนี้นะครับ ลองกล้องนะครับ จะเป็นแบบแนว ติดตามเป็น Active Track นะครับ ก็คือ ผมพูดเนี่ยนะครับ กล้องก็จะตามนะครับ ตัวนี้ผมใช้นะครับ ตัวกล้องของนะครับ DJI Osmo 3 นะ DJI นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Osmo Pocket 3 นะครับ นี่ ตอนนี้ก็มาลองดูครับ ก้มๆเงยๆหลบๆ ว่ามันจะตามขนาดไหนนะ ก็ถือว่า Active Track นี่ ดีนะครับ เพราะว่าตัวโดรนที่ใช้อยู่ก็ ใช้ดีนะครับ เวอร์ชั่นตัวนี้ดีมาก เนี่ยดูดิ ส่ายหน้าไปส่ายหน้ามานะครับ ก็มาลอง ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวดูระยะไกลบ้าง ระยะไกลนะครับ ตัวนี้ผม ปรับ frame rate อยู่ที่ 50 นะครับ 180p 50 frame rate โอ้โห ลองกล้องนะครับ โอ้ติดตามดีมาก ติดตามทุกที่เลย เฮ้ย โอ้โห อยู่ริมนี้ยังติดตามเลยนะครับ ถือว่า ตามได้ดีนะครับ ตามได้ดี นี่ผมใช้ เหมือน ที่นั่งเป็นล้อเลื่อนนะ โอ้โห ดูดิ ตามไม่หยุดเลยนะครับ ก็ถือว่า อุปกรณ์ตัวนี้ดีนะครับ เหมาะกับแนวสปอร์ตนะครับ หรือว่าใครที่ ใช้เซลฟี่โหมดเซลฟี่ อันนี้ผมใช้โหมดเซลฟี่อยู่ นะครับ มันก็จะติดตามดีแล้วก็ ใบหน้านะครับ track ถือว่าใช้ได้นะครับ เร็ว ตัว track นี่น่าจะปรับได้ด้วยนะ ปรับความเร็วในการ tracking ได้นะครับ นี่ Active Track นะครับ ก็มาลองประมาณนี้นะ เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวลองในโหมดเดินบ้างนะครับ เดินเป็น แนว walk บ้างนะ มันเหมาะกับเดินพูดไปเรื่อยๆนะครับ ภาพชัดนะ อันนี้ถ่ายเดี๋ยวผมไปถ่ายข้างนอกนะครับ นี่ตัวข้างนอกถนนนะ ผมว่ามุมอ่ะมันกว้างดีนะครับ แต่ตัวเลนส์เนี่ย มันมีเลนส์ที่เขาแถมมาให้นะ มันเป็นเลนส์วายนะครับ มาอีกนิดนึง เพิ่ม มาอีกนิดนึงนะครับ นี่ผมอยู่ออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศสำนักงานขายที่ดินนะครับ เนี่ยหน้ามันจะตามหน้าผมเนี่ย ผมปรับกล้องไปทางไหนเนี่ยเขาจะตามกล้องจะตามเราหมดนะครับ เนี่ย อันนี้ผมอยู่เฉยๆ ผมอยู่เฉยๆนะ เสียงอาจจะกล้องเข้ามานิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ติดริมถนน เนี่ยการเดินการอะไรนะครับ ก็ผมว่า smooth นะ smooth ดีนะครับ คือมันทำให้เราแบบ ไม่ต้องกังวลเรื่อง ว่าเราจะอยู่หน้าจอตลอดหรือเปล่า บางทีเวลาเราถ่ายวิดีโอถ้าเป็นกล้องตัวอื่นที่ไม่มี Active Track เนี่ย เราต้องคอยดูตลอดว่าเอ้ยจะอยู่ว่าแต่นี่คือเราหันอย่างเงี้ยเราคุยได้เลย และตัว tracking เนี่ยก็จะ track เราตลอดนะครับจำใบหน้าเรานะครับ เนี่ย เราจะถ่ายมุมไหนเงี้ยเราได้หมดนะครับ มองมุมสูงมุมต่ำเนี่ย ผมมองหมดนะครับ มันจะขึ้นหน่อย ถ้าสมมุติว่ามุมที่มัน track ไม่ได้ ตัว gimbal มันหมุนไปไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า ระวังว่ามันสุดและสุดก็คือสุดของ gimbal ที่จะหมุนได้นะครับ อันนี้มันหมุนได้เยอะนะ ถ้าฝั่งเนี้ยจะหมุนได้แค่นี้นะเนี่ยมันจะขึ้นแล้ว แต่ถ้าเราหมุนมาอีกด้านหนึ่งเนี่ย นะครับ ซ้ายกับขวาจะไม่เท่ากันนะ อันนี้แทบจะกลับอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับ เวลาเรานะครับอัดวิดีโอหรือไลฟ์สดเนี่ยเราต้องดูว่ามัน tracking ได้อย่างนี้เลย โอ้โหเนี่ยสุดยอดนะ เพราะว่าที่ผมลองมาลองอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าอยากซื้อตัว ไม้ Osmo นะครับ Osmo 7 นะครับ มันจะมีตัว tracking ด้วยนะครับ ตัว tracking นะครับ มาอยู่ในชุดนะครับ ก็เลยอยากจะได้ Osmo 7 แล้วเราก็เอากล้องมือถือไปใส่ไว้นะครับ เพราะตัวเนี้ย เนี่ยมันหมุนได้นะนี่ผมหมุนกล้องนะ ผมหมุนกล้องรอบเลยนะ แต่ตัวนี้ก็ยังตามนะครับ ผมปิดกล้องไปธรรมดานี่ก็ถือว่า ระบบกันสั่นน่าจะโอเคนะ ระบบกันสั่นระบบอะไรเนี่ย ภาพชัดนะครับ มุมก็สวยนะครับ ธรรมดาผมจะถ่ายแนวตั้งมากกว่าแนวนอนนะ จะถ่ายแนวตั้งมากกว่า อันนี้ เราได้ แนวนอนมาก็โอเค บางทีก็แนวตั้งนะครับ แต่ผมว่าแนวตั้งก็ได้เขาเรียกว่าผมถนัดไงแต่ถ้าแนวอย่างเงี้ย ผมว่าเวลาเราถ่ายบรรยากาศถ่ายอะไรเงี้ย โดยรอบหรือว่าเป็นที่ดินนะผมว่ามันมองชัดกว่า เพราะว่าสเปซด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นนะครับ บรรยากาศวิวมากกว่าแนวตั้ง แนวตั้งเนี่ยจะเน้นในการเขาเรียกว่า พูด เพราะว่ามันเป็นทรงตั้งไงพูดแล้วก็เห็นชัดเจนสำหรับ เป้าที่อยู่ตรงกลางมากกว่านะครับ ก็วันนี้ก็มาคุยกัน เอาไว้เป็นคลิปนะครับ ก็อย่างนี้ละกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องตาต้อง ที่ดินผ่อนได้นครปฐมด้วยครับ ก็มีนะครับที่ดินแปลงสวยๆมาให้เพื่อนๆนะครับ รับชมตลอด ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็ยังมีคลิปทำอาหารคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับผสมผสานไปนะครับ เป็นเอาง่ายว่าเป็นชีวิตหนึ่งนะครับ เป็นชีวิตหนึ่งของ การทำอาหาร อันนี้ผมพยายามมองกล้องตลอดนะ ที่ผ่านมาในวิดีโออ่ะ ผมจะมองที่กล้อง กล้องคือมองที่จอผมจะมองที่จอตาผมจะตกมา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามองกล้องเนี่ยเหมือนที่ผมมองเนี่ย อันนี้ผมมองกล้องตลอดนะครับ ผมไม่สนใจเลยว่าจอมันจะแสดงผลยังไง หรือว่าหน้าตาเราอยู่ในจอภาพจะเป็นยังไง จะมืดจะใสเงี้ย คือผมมองกล้องอย่างเดียว อันนี้คือผมมองกล้องเดียว ตามันก็จะเหมือนเราเข้าไปถึงคนดูเนี่ย เราคุยกับคนดูได้เลยนะครับ มองกล้องมองตลอดนะครับ เดินอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็ถือว่า เป็น เขาเรียกว่าเป็น นะครับ อุปกรณ์การถ่ายภาพที่โอเคเลยนะครับ ใช้มานานแล้วแหละ เพราะว่าผมซื้อเพราะว่าโดรนเนี่ย นะครับ ก็สวย โอเค งั้น จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ